ด้วยความมุ่งมั่น ทำให้วันนี้เราก้าวขึ้นมาเป็นท่าเรือระดับแนวหน้า ติดอันดับท็อป ยี่สิบ ของโลก และพวกเราไม่เคยหยุดก้าว เพื่อมุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำตลอดเวลา เจ็ด วันต่อสัปดาห์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่เป็นเลิศ สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ ท่าเรือแหลมฉบัง ทุกก้าวเพื่ออนาคต
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุม สามศูนย์หนึ่ง ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์ นายชุมพิษเดชรัตน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ พร้อมด้วยคณะจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยในการประชุมได้มีมติเตรียมความพร้อมการจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจังหวัดนครสวรรค์ให้ทางผู้จัดเอกชน ดำเนินการจัดดูตามความเหมาะสม ไม่มีการแสดงดนตรี จัดแบบเรียบง่าย และการพากเรือตามความเหมาะสม โดยงานจะเริ่มขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเปิดการแข่งขันเรือพื้นบ้าน เรือตะเข้กลางคืน วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณี วันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา โดยทางจังหวัดของงดการจัดงาน เนื่องจากอยู่ในช่วงพระราชพิธีพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทั้งนี้หากภาคเอกชนจะยังคงจัดงานแข่งขันเรือยาวประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดขอให้ดำเนินงานโดยพิจารณาทั้งรูปแบบและกิจกรรม ให้มีความเหมาะสมกับช่วงเวลาการถวายความอาลัย